ช่วงสุดท้ายมาแล้ว เดี๋ยวเรา มีแมนนี่ปาเกียวด้วยเหรอ
มีครับ มีทุกอาทิตย์เลยช่วงนี้มีข่าวตลอด
บัวขาวก็มี
บัวขาวก็มีเรื่อย
ไปแสดงหนัง
ใช่
เรื่องอะไร
อืม
บัวขาวเนี่ย คงไม่มาแสดงเป็นนายแบบนางแบบแน่นอน
ก็ไม่ได้ประกบกับเจมส์จิอะไรพวกนั้นด้วย
หรือคงไม่ได้มาเป็นแนวตุ๊ดแน่นะมันเกาทราย
<laughs> ครับ ไม่มี
ไม่ได้
บุคลิกไม่ได้
อ่า
ครับ แค่นี้ยังหากินได้อยู่
อ่ะ ไปวาไรตี้แอคชั่นกับกกทเลยครับ อ่าแมนนี่ปาเกียวเป็นไงช่วงท้ายแล้ว
แมนนี่ปาเกียวหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อนซีหลีหมิง
มีเพื่อนซีเลยเหรอ
ก็ไปเจอกันมาแล้วเห็นมันตั้งแต่ยังโนเนมเลยโธ่แต่ก่อนนี่ดูขี้เละขี้เล
ครับ อืม ครับตอนนี้ล่ะ
พอโอ้โหตอนนี้ดูมันมันเท่ว่ะนะพอคน
<laughs> พอมีตังค์แล้วเท่นะเออ
ดังอ่ะเออ
ครับผม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปมีเรื่องเอ่อปากไม่ดี <laughs> พูดกันแบบตรงๆนะ
อ่ะ อ๋ออ๋อใช่ใช่คือไม่ใช่อะไรหรอกแกเป็นคนเอ่อคริสต์
อืม
ลัทธิที่แกนับถือเนี่ยเขาจะปลูกฝังเรื่องของรักร่วมเพศ
ครับผมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแกก็เลย หลุดออกมา
ครับ
ตอนหลังก็มาขอโทษ
ใช่
อ่า
นะแต่ก็ยังยืนยันว่าเป็นความคิดของแก แต่ว่าแกลืมคิดไปไงว่าคำพูดแกมันไม่ได้ออกแค่ฟิลิปปินส์
อืม แรงไปอ่าอ่า
มันออกทั่วโลก
เออ
คนอื่นเขาก็รับไม่ได้นะครับทางนี้ทางแกเนี่ยจะไปสมัครวุฒิสภาของฟิลิปปินส์ซึ่งจะเลือกตั้งในช่วงพฤษภาคมนี้นะครับ
ครับครับ
ทาง รัฐบาลของเขาอะไรเงี้ย ทางการจัดการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ออกมาปรามและเรื่องของการที่จะต่อยกับทิโมธีแบดลีย์ในช่วงเมษายนเนี้ย
อืม อืม
ว่ามันเหมือนกับว่าไปแย่งพื้นที่สื่อในการโฆษณา
อืมอ๋อไม่ได้
ในการมันจะเหมือนเบียดเบียนการเลือกตั้งคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
มันก็ผิดระเบียบผิดระเบียบอะไรเงี้ยประมาณ
เออใช่ก็เลยขอ
ขยับ
ปรึกษากันก่อนว่าให้ไปต่อยหลังจากนั้นได้ไหมแต่ทีนี้มันปัญหาเกิดที่ว่าเขาเซ็นสัญญากันไปแล้วแล้วยังไงล่ะ
ได้อืม อ้าว
เซ็นสัญญาก็ต่อยมวยไปแล้วไง
เออ
เออมันจะเลื่อนได้ไหมอืมหรือว่าจะต้องงดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
ก็ โอ้อาจจะต้อง
เออ
แบบชดเชยค่าเสียหายอะไรหน่อยนึงนะ
<laughs> ใช่
เออเดี๋ยวไม่เป็นไร
ครับ
มันเศษเงินของแมนนี่ปาเกียวตอนนี้แกโอ้โหเศรษฐีพันล้านอ่ะ
อืม อืม
นะครับเดี๋ยวมาหาเสียงอะไรอีกนิดหน่อยมีกระสุนดินปืนยิงเข้าไปหน่อย
ครับ
เป็นแน่นอนประธานาธิบดีคอยดูนะแกบริหารเนี่ยมันแน่ก็สร้างค่ายมวยทั่วทุกมุมเมืองอะ
อืม ครับ อืม <laughs> ครับ
นะฮะ
เออเออเออดี
เออ มาเรื่องบัวขาวเข้าไปต่อยมวยคาดเชือกสามลุมหนึ่งต่อยจริงไหม
ใช่ ต่อยไม่จริงครับ
อ่ะโชว์
โชว์ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจริงโอ้พอต่อยแบบมันเหมือนโชว์มากๆโชว์แบบเกินเหตุด้วยซ้ำไป
อืม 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 เออ
ไม่จริงเลยอ่ะ
ดูแล้ว
เหมือนหนังอ่ะ
เหรอ
เหมือนดูหนัง
มันเหมือนกับ มวยปล้ำอะไรเงี้ยนะจัดฉากมาให้เตะ
เออ เหมือนดูหนังที่แบบเตะก็กระเด็นเกินจริง <laughs> อะไรเงี้ยเออ
อ๋อครับผม
นะฮะแต่ก็เป็นโชว์ฝรั่งสนใจต่อยที่พัทยานะครับก็บัวขาวชนะไป
อืม อ๋อ คือบัวขาวนี่พวกทัวร์จีนแล้วก็อะไรเนี่ยเขาชอบมาดู
อืม
สามรุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูการจัดคิวแอคชั่นนะว่า
ครับ
ดูแล้วมัน สนุกสนานสมจริงขนาดไหน
ครับ
นะบัวขาวเนี่ยอยู่ในสามคนใช่ไหม
อยู่ในหนึ่งสิ
เอาคนเดียวนะ
ครับ
คนขวามือ
อืมดูหน้าไอ้สามคนมันก็ไม่มั่นใจเลย
นี่ครับ สามคนที่ตัวก็แหม
<laughs>
เอาผมบาอย่างนี้ผมก็ตายพอดีสิครับ
ครับผม
ตัวผมก็จิ้วเดียว
อืม
นี่แต่ละแต่แต่แต่ละแต่แต่
เนี่ยครับคือคือถ้าต่อยจริงไม่มาย่องอย่างเงี้ยครับ
นะ
นะฮะ
นี่ครับบัวขาวนิ่งครับนิ่งเหลือเกินครับ
อืม อ่ะจะเข้าไปทางไหนใครเข้าก่อน
นี่ครับ เฮ้ยปึ๊บนี
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็น่ไหมเห็นไหม
เฮ้ย
นี่เห็นไหม
เฮ้ยโอ้โหกระโดดเงือกมาจากโอ้ท่าพระจันทร์เลยครับ ปังปัง
นี่ครับ มันเหมือนคิวในหนังมากกว่านะอืม
ฮิช ฮัม นะก็ต้องมีการซ้อมกันพอสมควรครับ
ครับ
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ โอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บ เออ แต่ก็ไม่ได้บอกมาก่อนนะว่าเป็นการชกโชว์นะ
อ๋อคนก็เฝ้ารอนึกว่าต่อยจริง
ใช่ใช่ก็เลยแบบเสียเส้นไปนิดนึงอ่ะ
เออเออโอ้โหโอ้มาโอ้ยโอ้ยเอาเอาโอ้เอ้ยเออ
อืม นี่ เนี่ย
โอ้โห
อืม
ถ้าทำเร็วๆกว่านี้หน่อยก็จะคล้ายโทนี่จาแล้วก็เฉินหลงนะ
ครับ ครับ
ปล่อยก็ปุ้ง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 จับให้ได้ดีๆดูแบบช้าไปนิดนึง
อืมอันนี้มันยังอยู่ดูไม่ค่อยเนียน อืม
นะฮะก็คงป้องกันการบาดเจ็บ ต้องจัดคิวบูให้มันดีๆหน่อยโอ้โห
ครับ
เอาเฮ้ย ฟันศอกเลย
อืม
นี่ เฮ้ยนี่
เอ๊ะเอ๊ะใครมาวะ
ว้า
<laughs> เออ นี่โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห นี่ครับหัวทิ่มเลยยังไหวนะ
ครับจะมาอีกไหม
ไอ้สามคนนะ
มาอีกไหม
มาอีกสิ
เอาอีกไหม
ยังมีอีกเวลายังเหลือเยอะ
อืม ครับ
นะครับ
ใครเข้าก่อน
อัพ
โอ้โห นี่ไม่มีใครต่อยบัวขาวได้สักหมัดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหทีมบัวขาวเนี่ยหลบได้ครับอะไรมันไม่หลบแล้วครับโอ้โห
<laughs> โอ้โหเนี่ยครับลอยเกินเหตุ
เรียบร้อยครับ
อ่ะก็จบไปนี่ครับ
ปรบมือกันเกลียวกราวเลยครับ
ใช่ ครับ
เหมือนราวกระทบไม้บัวขาวตอนที่แสดงเรื่องนายทองดีฟันขาว
ครับ ครับ
กำหนดจะฉาย
อืม
โดยบินบรือฤทธิ์เนี่ยโฆษณาให้เขาดีกว่าปลายปีนี้
อืม ครับ อืม
ยังนานนะนี่เพิ่งเดือนสองเองนะ
อีกนาน จะถ่ายไปพอสมควรแล้วนะ
ถ่ายไปเรื่อยๆคิวไม่ค่อยมี
มีตัวอย่าง มีตัว <laughs> เหรอ
อ่าคิวไม่ค่อยมี
มีไปต่อยที่คุณหลุนไฟด้วยนะครับถ้าใครจะดูบัวขาวในเดือนหน้ามีนาคมแล้วก็พฤษภาคมแล้วก็ใครที่ติดตามว่าจะได้ต่อยกับอี้หลงอีกไหมเนี่ยประกาศเรียบร้อยในงานนี้แหละ
อืม ครับ นะ อืม แล้วอีหลงเอาไหม
อี้หลงมันมาท้าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว <laughs> มันขึ้นมาบนเว้ทีเลย
เลอะโอ ยังซ่าอีกนะอีหลงนะ
<laughs> ใช่
อ่า
นะครับก็แน่นอนว่าจะเจอกันปลายปีนะรับปากกันละอืม
ครับครับผมอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วง Sport Hero กับการกีฬาแห่งประเทศไทยกันครับ โครงการ Sport Hero เนี่ยก็เป็นโครงการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับให้ดาวรุ่งที่สร้างผลงาน แล้วก็มีเงินเดือนให้ทั้งโค้ชอะไรด้วยแม้จะดูไม่เยอะมากนะ
ครับ อืม ครับ
แต่สำหรับเด็กๆเนี่ยมันเป็นขวัญกำลังใจเขาสามพัน
อืม ครับผม
ห้าพัน
อืม
นะเป็นเรื่องที่ดีมาก
แล้วมันเหมือนมีเวทีให้ให้เล่นนะอืม
ใช่ใช่แล้วท่านผู้ว่าว่าไงบิ๊กเสือ
ครับ บิ๊กเสือก็พูดถึงเรื่องของเทนนิส
อืม
ต่อเนื่องที่เมื่อกี้เล่าเปรยๆไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องที่จะตรวจสอบเอกสารต่างๆของ
ฮะ อืม อืม
สโมสรสมาชิกนะที่เป็นโมฆะไปอย่างที่ว่านะครับตอนนี้ก็บอกให้รอถึงเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนก็น่าจะรู้กันนะครับเลื่อนมาหลายรอบแล้ว
ครับ อ่า อืมฮึ อ๋อ ครับ อ่า
<chuckles>
ส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยการกีฬาประเทศไทยก็สนับสนุนทั้งในเรื่องการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเหลือปีนึงนะปีละครั้งนะ
ครับผมใช่ครับ ใช่
ทุกปีพูดง่ายๆ
อืมอืม
ปีนี้ก็เตรียมสำหรับโอลิมปิกเกมฤดูร้อน
อืมครับ
ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะ
ใช่ครับ
ของนักกีฬาน่าจะภายในสองเดือนสามเดือนเนี่ยก็จะรู้ว่าเราจะได้นักกีฬาเข้าไปเท่าไหร่
อืม ประมาณพฤษภาน่าจะสุดท้ายแล้วครับ
เยี่ยมมากเลยนะ
อืม ครับ
อ่ะก็ติดตามกันต่อไปส่วนรายการของเราถึงช่วงท้ายปลายทางละ
อืม ครับผมนะก็
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ
ขอบคุณสำหรับ
รับชมสิเอ๊ะถ้ารับฟังนี่มันต้อง
<chuckles> รับชม
เก้าสิบจุดห้า ตอนเที่ยงกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ตอนสองทุ่ม
ไม่บางคนขายก๋วยเตี๋ยวไงเปิดทีวีทิ้งไว้เออ <chuckles> แกให้อีก
อ๋อฟังอยู่ฟังอย่างเดียวเออดีมากอ่า ครับ
นะฮะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ ที่มีให้ดูกันได้นะฮะก็
ครับ อืม
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ทางด้านยาแนวตาจระเข้นะครับรถยนต์โตโยต้าปตทพลังที่ยั่งยืนกะทิสดตราอร่อยดี
อ่า อืม
แล้วก็โครงการ Sport Hero นะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่าแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับติดตามกันได้เดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกัน
อืม ครับ
วันนี้หลี่หมิงกับสตีเฟนเบรนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ